สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาต่อกันตอนที่ สอง ฝึกสะสมคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้ใบสมัครต่างๆ มาเป็นตัวช่วย ครั้งนี้นะหัวข้อที่ สอง คือเกิดวันที่ เกิดก็คือ birth b i r t h เดือนเหมือนเดิม พศเหมือนเดิม อายุคือ age a g e ข้อที่ สาม ชื่อนามสกุลบิดา ภาษาอังกฤษ father's full name มี apostrophe s แสดงความเป็นเจ้าของ ชื่อนามสกุลมารดา mother's full name และถามสัญชาติ ภาษาอังกฤษ nationality ข้อที่ สี่ เขาถามเราว่า สอบกฎหมายได้ระดับอะไร ปริญญาตรีหรือเนติบัณฑิต และถามสถาบันการศึกษาคำว่าสถาบันภาษาอังกฤษ institute ข้อที่ ห้า ถามถิ่นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ถิ่นที่อยู่อังกฤษคือ residence ตัวนี้ลงท้ายด้วย c กับ e เป็นชนิดคำนามแปลว่า ถิ่นที่อยู่อาศัย หมายเลขทะเบียนบ้านก็คือ household registry number หมู่ที่ village หรือเพื่อให้เราเข้าใจก็คือวงเล็บคำว่าหมู่ ถอดรูปเสียงภาษาไทยนะคะ M O O ซอย alley ถนน road R O A D ตำบลหรือแขวง sub district อำเภอหรือเขต district จังหวัด province รหัสไปรษณีย์ postcode โทรศัพท์เขาใช้ตัวย่อนะคะเป็น tel จุด โทรศัพท์เคลื่อนที่ cell phone ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ หลายคนอาจจะจำได้ว่าเรามีคำศัพท์สำหรับรหัสไปรษณีย์กับโทรศัพท์เคลื่อนที่ในรูปแบบอื่นด้วยเช่นกัน จากภาพนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า postcode ที่เขาให้มา บางคนก็อาจจะเจอคำว่า postal code หรือคำว่า zip code เช่นกันนะคะใช้ได้แปลว่ารหัสไปรษณีย์ ส่วนคำว่าโทรศัพท์เคลื่อนที่เมื่อสักครู่เขาใช้คำว่า cell phone อีกคำหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้คือคำว่า mobile phone ซึ่ง mobile ตรงนี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ adjective มีความหมายว่าเคลื่อนที่ กลับมาดูอีกคำหนึ่งคำว่าโทรศัพท์เขาไม่ได้เขียนรูปตัวเต็ม แต่ใช้คำย่อ tel จุด ตัวรูปเต็มของเขาคือ telephone เพื่อนๆทราบไหมคะว่า road road คำนี้มีรูปย่อว่าอะไร ลองเขียนคำตอบนะคะ ลงมาในคอมเมนต์ และดูคำเฉลยได้ที่คอมเมนต์เช่นเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ